Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับรีวิว ไอ ดี กันต่อนะ ตอนที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ ไอ ดี ของคุณ Storm_Cage นะครับ และนี่คืออะไร <laughs> มีการจดค่าสถานะไว้ตรงคำบรรยาย ไอ ดี ด้วยนะครับ เค ไอ ดี นี้เนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆ และเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยก็มีคำถามอะไรพิมพ์มาแบบละเอียดมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เห็นอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเช่นเดียวกับทุกคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนกดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง Lakoi Play หน่อยนะ ปุ่มสีแดงๆข้างล่างเลยนะ กดรอบเดียวพอนะครับ และหลังจากกด sub แล้วเนี่ย ก็ไปพบกับผู้สนับสนุนของช่อง Lakoi Play กันสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำร้าน Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้บริการได้ทาง ไลน์ at richman shop แอดทาง คิว อาร์ Code บนจอนี้ได้เลยนะครับ หรือเติมผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม ก็ได้เช่นกัน เพียงคุณเข้าเว็บกรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ ก็ได้รับคริสตัลง่ายๆ สะดวกรวดเร็วเลยทีเดียว มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ โอเค และนั่นก็คือ Richman Shop นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะเตรียมเพชรไว้เปิดตัวอะไรก็ตามในตู้หน้านะครับ จะ shenhe เซียว หรือการยูหรือปู่จงนะที่ได้ประกาศออกมาแล้วนะ ก็สามารถไปเตรียมกันไว้ได้เลยนะครับ โอเค มาเข้าเรื่อง ไอ ดี นี้กันดีกว่านะ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เป็น ไอ ดี ที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากว่าตัวละครเนี่ยก็ยังไม่ได้มีเยอะนะ เรียกได้ว่าตัว ห้า ดาวนี้แทบไม่มีเลยดีกว่า มีฮูเต๋ากับโมนานะ แล้วก็เจ้าของ ไอ ดี เนี่ยคือ specify มาให้ด้วยนะว่าตัวที่อยากเปิดเนี่ยก็คือ ไรเดนอ๋อนี่มียูล่าอีกตัว ตัวที่อยากเปิดคือท่านโชกุนยาเอะยูล่าเต้าหู้นะโอเคมีแล้วสองตัว แล้วก็ตัวที่อวยหนักๆก็จะมีอีกสองตัวคือหยันเฟยกับหนิงกวงนะครับ หนิงกวงก็ยังไม่มีด้วยนะครับ ก็เดาว่าน่าจะเปิด น่าจะได้เปิดเร็วๆนี้นะหนิงกวง เพราะว่าไออะไรอะใน patch หน้าเนี่ยมันจะมี skin ใหม่ของเจ๊หนิงมาด้วย และอย่างน้อยเนี่ยได้ฟรีหนึ่งหนึ่งตัวแน่นอนจากกิจกรรม อ่ะทีนี้มาดูตัวที่มีอยู่กันดีกว่านะครับ ฮูเต๋าเอ้ยฮูเต๋าถือ White Tassel อยู่เลยนะ อืม ฮูเต๋ายังไม่มีหอกใช้นะครับ โอเค ยันเฟยถือ Frost Bearer ว้าว ไอดีนี้แบบ น่าจะต้องเปลี่ยนปรับอาวุธให้พอสมควรเลยล่ะ โอเค เติมไปรอบเดียวใช่ไหม เหมือนเป็น ไอ ดี ที่เติมน้อยมากเลยนะ ดูดูจากอาวุธนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นมานานด้วยนะ น่าจะแบบเพิ่งเล่นไม่นานด้วยนะ ยูล่าถือดาบสี่ดาว อันนี้เป็นดาบสี่ดาวที่ค่อนข้างดีนะ ดีที่สุดดาบหนึ่งของยูล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นกายภาพนะครับ เดี๋ยวขอดู artifact ก่อนแล้วกันนะ ฮูเต๋า White Tassel อุ้ย artifact เต็มว่ะ ว้าว artifact ดูดีมากเลยอะ แต่ว่าเพราะว่าหกเนี่ยมันบวก crit rate มันทำให้จัด artifact ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ ก็โอเคเลยนะสำหรับ White Tassel ใช้แบบใช้แก้ขัดไปก่อนได้นะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูโพยที่เป็นจากเจ้าของ ไอ ดี ถามมาก่อน ตั้งใจว่าต่อจากนี้จะไม่เติมอะไรอีกเลย อืม แต่อยากได้ไรเดนใช่ไหมแปลว่าก็ต้องเก็บเพชรรอไรเดน rerun เลยทีเดียวนั่นนะ แต่ว่าดูจากตัวที่อวยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัว main ในตี้หมดเลยนะ ไอ ดี นี้เนี่ยอาจจะ อาจจะไม่ได้ใช้ครบทุกตัวนะครับ แบบอย่างเช่นถ้าอะไรถ้ามีฮูเต๋าไรเดน หนิงกวง ยูล่า หยันเฟย
ビヨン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 。
ที่พูดมาเนี่ยเป็นตัว main ในตี้ตี้แบบไอเขาเรียกอะไรมันอยู่ตี้เดียวกันไม่ได้เลยยกเว้นยกเว้นยูล่ากับไรเดนอาจจะ พอพออยู่ได้ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยแทบแทบไม่ลงตี้เดียวกันเลย อย่างฮูเต๋าเนี่ยถ้าจะเล่นตี้ฮูเต๋านะ ไม่ได้เล่นตัวอื่นที่พูดมาแน่นอน เพราะมันก็ต้องเล่นคู่กับซิงชิว และตัวแบบกึ่ง sup ๆอีกสองตัวนะ หรืออาจจะปั้นหนิงกวงไปทาง sup ๆหน่อยก็เป็นไปได้ แต่ฮูเต๋าตัวเนี้ยผมมองว่าเต็ม full ใช้ได้นะ แบบผ่านเลยอ่ะ อาจจะแค่อัปเกรดหอกนิดนึง ถ้าถ้ามี plan จะเติม Battle Pass เพิ่มเนี่ย ก็แนะนำว่าเอา Deathmatch มาให้ฮูเต๋าได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มี plan เนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ก็อาจจะเปิดกาชาไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งอาจจะได้ดราก้อนเบนมา แต่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการที่ การที่ตัวละครห้าดาวอย่างฮูเต๋าเนี่ยมันไม่มีอาวุธสายฟรีที่ดีสักอันเดียวนะ มันต้องเป็นหอกกาชาหรือไม่ก็หอก Battle Pass ทำให้ ไอ ดี ประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ชัดมากคือต้องไปใช้ White Tassel อะซึ่งมันก็ไม่ได้เบานะ แต่แน่นอนในคอนเทนต์แบบปลายทางอย่างเช่นพวก Abyss เนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอนะ แต่ในการฟาร์ม artifact หรือการเคลียร์คอนเทนต์กิจกรรมเนี่ยผมก็มองว่าทำได้นะ ยกเว้นไอกิจกรรมล่าสุดเนี่ยไอกิจกรรมที่มันโหดๆอ่ะ อาจจะแบบ เอาระดับยากสุดไม่ไหวนะครับ ส่วนหยันเฟยเนี่ยไหนๆมี Solar Pearl ที่เคย บอกว่าจะรอให้หนิงกวงเนี่ย อันนี้ใช้แทนได้นะ Solar Pearl นะใช้แทนไปได้นะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยผมแนะนำนะ ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะ ก็คือถ้าจะต้องดองก็ต้องดองแบบ หยันเฟยกับหนิงกวงเนี่ยหนึ่งคือมันแย่งอาวุธกันสองคือมันตำแหน่งทับกัน เพราะฉะนั้นเอาจริงเลือกตัวเดียวพอมันจะมันจะดีที่สุด แต่แต่ถ้าเกิดอวยจริงๆอยากปั้นทั้งสองตัว ก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องหาอาวุธเพิ่ม เพราะว่าไอชิ้นเนี่ยไม่ไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะ ไอ Frost Barrier เนี่ยเป็นหนึ่งในสื่อเวทสี่ดาวที่ค่อนข้างห่วยนะ <laughs> ก็คือมันไม่ได้ดีกับแบบ สักคนเลยอะแล้วเอาจริงไอสื่อเวทเนี่ยมันเหมาะกับตัวธาตุน้ำแข็งด้วยนะ เพราะว่าศัตรูที่ติดน้ำแข็งเนี่ยจะโดน damage เพิ่มเห็นปะ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันน่าจะยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีตัวที่ใช้สื่อเวทแล้วยิงเป็นน้ำแข็งได้นะมีมีมีไฟมีดิน มีน้ำ ใช่ไหมมีสายฟ้ามีสายฟ้า แต่ไม่มีน้ำแข็งนะเพราะฉะนั้นไออันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้แต่ artifact นี่ก็พอได้เนี่ย เซตชาร์ตีนะ
よいしょ。
สี่ หนึ่ง อ่ะผมไปต่อนะซิงชิวถืออเมโนมาเหรอเนี่ย โอ้ยไม่มีดาบ Sacrificial ด้วยอ่ะ ไม่มีเฟวเนียสด้วยครับ โหยไอดีนี้แบบมีอาวุธน้อยมากเลยแฮะ แต่ว่าตัวละครก็ยังไม่ได้มีเยอะเหมือนกัน ก็เป็นไอดีใหม่แหละ อันนี้เข้าใจได้นะ ดาบนี้เนี่ย ถามว่ามันช่วยได้ไหมมัน มันไม่ค่อยเหมาะกับซิงชิวเท่าไหร่ เพราะว่าดาบเนี่ยมันเหมาะกับตัวที่ skill E อะ cooldown ต่ำๆคือการที่จะเก็บชาร์จไอซีเนี่ยมันได้ทุกๆห้าวิใช่ไหม แล้วก็พอเก็บไปสามรอบ แล้วกด Q เนี่ย ก็จะได้ Energy คืน แต่ว่าซิงชิวเนี่ยไม่มีทางเลย ซิงชิวไม่มีทางกด E สามรอบแล้วกด Q เพราะว่า E รอบหนึ่งแม่ง cooldown ประมาณยี่สิบวิได้อะเพราะฉะนั้นถ้า E สามรอบเนี่ยเท่ากับว่านาทีหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นดาบเนี่ยเป็นดาบที่ก็ต้องพูดเลยว่าไม่เหมาะกับซิงชิวนะ ผมว่าซิงชิวเนี่ยเอาดาบนี้ ไปก่อนดีกว่า เอาดาบสกายไรเดอร์สามดาวเนี่ยไปใส่ก่อนดีกว่า Energy Recharge น่าน่าจะดีกว่านะในในเบื้องต้นนะ เพราะอันอื่นเนี่ยยังยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ค่อยเอื้อนะไออเมโนมาเนี่ยไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ เออผมว่าเบนเน็ตใช้ดีกว่า ผมว่าผมว่าสลับดาบระหว่างเบนเน็ตกับซิงชิวก็ได้ เพราะเบนเน็ตอะอย่างน้อย skill E มัน cooldown นิดเดียวไง เราก็กด E สามทีมันมันเป็นไปได้มากกว่า มันเป็นไปได้มากกว่าซิงชิวนะครับ ทีนี้ artifact เซตดีแล้วครึ่งเซตแต่ว่าชิเมนาวะเนี่ยเออซิงชิวไม่ได้ต้องการนะ แต่ข้อดีคือหัวชิเมนาวะ crit rate เนี่ยดีมากเห็นป่ะบวก attack แปดเปอร์เซ็นต์ด้วย นาฬิกาเป็น Energy Recharge เพราะฉันก็เดาว่าน่าจะเปลี่ยนไปใช้กับตัวอื่นได้นะ อย่างน้อยน่าจะโยกไปได้นะ โอ้แล้วเป็นแบบถ้วยน้ำบวกยี่สิบ Attack ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย artifact ไม่แย่นะ แต่อาจจะเปลี่ยนให้มัน แบบสี่ชิ้นไปเลยได้ไหมอะ ยังไม่ครบ อ่ะไม่เป็นไรใช้อันนี้ไปก่อน ไม่ไม่ได้แย่มาก เพราะว่าได้ Energy Recharge แล้วก็ได้ Attack เปอร์เซ็นต์ใช้ไปก่อนได้นะครับ ยูล่าใส่อู้ยูล่าสี่ Pale Flame ว่ะ แต่ไม่ได้ปลดดาว ว้าว crit rate crit damage ก็ไม่ได้แย่มากนะ เออ โอเคไปต่อโรซาเรียฟาวเนียแลนซ์ ว้าวโรซาเรียไอดีนี้แบบดีมากเลยอะ Energy Recharge เยอะเหมือนจะค่อนไปทางนั้นเยอะนะ xiangling The Cash ขัดห้าโอ้พอดีเป๊ะเลยเพิ่งปล่อยคลิปวิธีปั้น xiangling ไป เห็น xiangling ดีๆพอดีเลย เออแล้วก็นักเดินทางใช่ไหม artifact คือเซตที่ฟาร์มรอให้ไรเดนอืม แต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ได้เปิดอาวุธให้ไรเดนถูกไหมน่าจะใช้หอกหอกฟรีใช่ไหมว่าถ้าไรเดนได้มาเมื่อไหร่เนี่ยซึ่งน่าจะอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าไรเดนมันเพิ่งผ่านไปไม่นานน่ะแล้วก็ถ้าจะ rerun เนี่ยก็ต้องผ่านแบบคาซึฮะอายากะแนวๆนั้นก่อนอาจจะอย่างน้อยแบบประมาณวันช่วง มีนาเมษาเลยอะถ้าถ้าไรเดนจะ rerun อะนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า artifact ตรงเนี้ยสลับไปให้ตัวอื่นใช้ก่อนนะน่าจะดีกว่านะครับ คือถามว่าดีไหมโอ้โหดีแหละเนี่ย Attack สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Energy Recharge Crit Rate Energy Recharge หัว Crit Damage คือคือ Artifact มันดูโอเคอะดูดูไม่ได้แย่เลยแต่ว่าแทนที่จะมาดองอยู่ที่นักเดินทางเนี่ย สลับสลับไปใช้ก่อนก็ได้นะเพราะ Artifact มันไม่ได้หายไปไหนถูกไหมอย่างเช่นเนี่ยสลับให้สลับให้ซิงชิวได้เลยอะ สลับ Artifact ให้ซิงชิวได้เลยอะ นาฬิกา Energy Recharge เนี่ยเอามาให้ซิงชิวก็ได้แล้วโรซาเลียใช้นาฬิกา Attack ก็ได้เพราะว่าอาวุธมันเป็นโฟเนียสอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ xiangling เนี่ยก็ ไม่ครบเซตด้วยซ้ำก็น่าจะอัปเกรดได้ อย่างน้อยเนี่ยอะอย่างน้อยเอาขนนกมาอะผมผมกดเปลี่ยนให้นะถ้ายังไงเปลี่ยนกลับได้นะเนี่ยอย่างน้อยเงี้ยให้ xiangling มันครบเซตซะก่อน ไปก่อนน่ะ ก็น่าจะดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าหรอกก็ก็มันจะได้มีประโยชน์นะเพราะว่า artifact อยู่ในนักเดินทางก็ไม่น่าจะได้ใช้ถูกไหมล่ะ ก็เปลี่ยนมาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็หมวก crit rate ผมไม่แน่ใจว่าทำไมอยู่กับโนเอลนะ โนเอล ไอ ดี นี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะเพราะว่ามีดาบไว้บลายเวลเยอะแล้วก็เวลก็ไม่น้อยเวลแล้ว ซี หก ด้วยผมว่าโนเอลเนี่ยเป็นหนึ่งใน main ได้เลยนะแต่นั่นแหละ ไอ ดี นี้เอาจริงเจ้าของ ไอ ดี ก็อวยตัว ดี พี เอส เยอะแหละโนเอลก็จะไปไปแย่งสล็อตพวกนั้นนะอีกนะ ทีเนี้ยเซตตรงเนี้ยถ้าจะใส่เซตฮักส์เนี่ยผมแนะนำว่ายังน่าจะต้องฟาร์มเป็นสี่ไปเลยอะดิ เอออุ้ยมีถ้วยตรงตรงธาตุด้วยอะ หายากนะเนี่ย ก็ก็เปลี่ยนเป็นเซตสี่เลยก็ได้นะตอนนี้เป็นสองฮักสองดินก็เข้าใจได้แต่ทีเนี้ยหมวกเนี่ยมันแย่งหมวกตัวอื่นอยู่อะดิ มีหมวก crit rate เซตอื่นไหม เออ หมวก crit rate เซตอื่นยังไม่มีแฮะ คือไอเดียของผมเนี่ยคือตอนเนี้ยมันมีตัวละครหลายตัวเยอะที่มันใช้หมวก crit rate ใช่ไหม เราอาจจะเอา หมวกเซตใหม่อะเซตอันเนี้ยอะสมมุตินะสมมุตินะเพราะมันไม่ได้ตรงเซตใครอะเอามาใส่ให้โนเอล แล้วก็ เอาหัวโนเอลเนี่ยไปใส่ให้ xiangling นะครับ เอ่อเมื่อกี้อยู่ไหนวะ อ่ะอันนี้อันนี้ เอ๊ะหรืออันนี้วะอ๋ออันนี้แหละ เอ๊ะเมื่อกี้หัวโนเอลอันไหนวะ <laughs> เออเมา น่าจะอันนี้ อ่ะ คือ xiangling เนี่ยมันจะได้ดูฟูๆหน่อย คือ ไอ ดี นี้เนี่ยผมว่าตัวละครที่แบกที่สุดนะ แบบแบกได้ที่สุดใน ไอ ดี เลยนะ คือ xiangling เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาวุธดีที่สุด ถ้าดูจากอาวุธเนี่ยจะเห็นว่ามัน ไอ ดี เนี้ยเนื่องจากค่อนข้างใหม่อะอาวุธมันไม่ได้เยอะเลยอาวุธมันน้อยมากด้วยซ้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอาวุธไหนที่มันเข้ากับตัวละครบางตัวได้ดีสุดอ่ะ มันจะเก่งที่สุดเลยอย่างเช่น xiangling อ่ะ ไอ ดี นี้โคตรเก่ง กับเดี๋ยวดูว่าธนูใส่กับใครได้ แต่ผมว่าซาระไม่น่าแบกใครได้แต่เดี๋ยวดู อาวุธที่ดีๆนะ ไอ ดี เนี้ยก็จะมี The Cash มี Solar Pearl อาจจะรัสอย่างเงี้ย f a u n i a Land เงี้ย อันนี้คืออาวุธที่ดีนะ อาวุธกลางๆ อย่างเช่นไอ้ Snow Tomb เนี่ยเป็นอาวุธกลางๆ คือถ้าเราได้อันใหม่มาเราเราจะเปลี่ยนทันทีอย่าง eula เงี้ย ถ้าได้ดาบอื่นมาเนี่ยเปลี่ยนแน่ๆนะ Singlet ก็ไม่ได้แย่แต่ต้องดูว่ามีตัวที่ใช้ได้หรือเปล่า ไอดีนี้ไม่ง่ายนะเนี่ย แต่ผมแนะนำนะถ้าอยากจะปั้นสุดสักตัว ผมแนะนำว่าเป็น xiangling นะ ทีเนี้ยต้องเขาเรียกต้องชั่งน้ำหนักว่าอยากจะผ่านคอนเทนต์ก่อน หรือจะปั้นตัวอวยก่อนนะคือทรัพยากรที่เอามาปั้น xiangling เนี่ยมันก็เอาไปปั้นตัวอวยได้อย่างเช่น เก็บไว้รอปั้นหนิงกวงอะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยหนิงกวง มันจะ มันก็อาจจะไม่ได้แบบอัปเกรดไอดีนี้เยอะ ถ้าถ้าหนิงกวงเนี่ยต้องไปฟาร์ม artifact ใหม่ด้วยซ้ำต้องไปฟาร์ม artifact เซตดินเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ เอ๊ะหรืออาจจะโยกจากตัวอื่นมาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองจัด artifact หนิงกวงให้ด้วยดีกว่า เออ มีอะไรอีกนะ จุดจุดจุด artifact บวกอาวุธโมนารอถวายเจหนิง อ่าโอเค xiangling ค่อนข้างโอเคละ จริงผมอยากจะอัพนาฬิกาให้แต่นาฬิกามัน attack เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะก็ถือว่าผ่านนะครับ ถ้วยเป็นถ้วยไฟอยู่แล้วผ่าน ดอกไม้ผ่านขนนกผ่าน นาฬิกานี้เปลี่ยนไปใช้เซตอื่นยังได้เลยนะ แบบชิลมากเลย Energy Recharge สองร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วด้วยนะ โหถ้างั้นใส่หัว crit damage ยังได้เลยเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปแย่ง crit rate กับคนอื่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่ใส่อันนี้ได้เลยอะ เดี๋ยวนะ ผมว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่า xiangling เนี่ย artifact ชิ้นอื่นมัน crit rate เยอะแล้วอะเออผมว่าใส่หมวกนี้ดีกว่าวะ เพราะว่าเซต emblem มันครบสี่แล้วด้วย ใส่หมวกนี้ดีกว่า อุยแต่ crit rate ก็เหลือสามสิบน้อยไปอีก สามสิบบวกสิบสองเป็น สี่สิบสอง ถ้าเกิดอัพหมวกเต็ม crit damage มันจะเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์บวกมีประมาณห้าสิบ มันจะเป็นสี่สองร้อยกว่า โอเคนะ เวลากด burst มันจะเป็นสี่สองร้อยกว่า อืม ไม่ได้แย่เพราะนาฬิกาเนี่ยมีสิทธิ์ได้ crit rate เพิ่ม เอาเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็หมวก crit rate เมื่อกี้อาจจะเอาไปเอาไปคืน เอาไปคืนโนเอลได้เลย โอเค ชิลแล้วอย่างงี้ โอเค เออไหนดูโมนาดิอ๋อนี่ไง เตรียมไว้ให้เจ๊หนิงอ๋อถ้างั้นก็ดีถ้างั้นเตรียมไว้แล้วไม่ต้องฟาร์มเพิ่มแล้ว ถือ Solar Pearl อยู่ไหมไหนดูอัตราส่วนดิ วาย crit rate น้อยไปอ่ะเออ อ๋อแต่มันเป็นเซตดินสามชิ้นนี่ นี่ไงก็ ก็เอาหมวก crit rate คนอื่นมามาเลยถ้างั้นน่ะ เอาของหยันเฟยมาก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกคงไม่ได้เล่นสองตัวนี้พร้อมกันหรอก เนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยโหหกสิบร้อยยี่สิบ เนี่ยคิดว่าน่าจะ stat น่าจะเท่ากันแหละถ้าเป็นหนิงกวงเพราะว่าหนิงกวงก็ไม่ได้ มี passive ที่บวก crit rate crit damage อะไรก็เซตนี้เลยนะเอาไปโยนให้หนิงกวงได้เลยนะพร้อมกับอาวุธด้วยนะ อ่าทีนี้ซาระ แต่ซาระถือธนูห้าดาวนี้ก็แอบเสียของให้แต่ไอดีนี้มันไม่มีตัวธนูดีๆเลยหรือผมจะแนะนำให้ปั้นอร่อยดีวะเนี่ย โหไม่มีเลยอะแม้แต่ฟิชเชลก็ไม่มีคือฟิชเชลเนี่ยเป็นตัวสี่ดาวที่หายไปนานมาก แล้วไม่รู้จะ patch หน้าจะมาไหมด้วยนะฟิชเชลเนี่ยไม่รู้ทำไมมันหายไปนานขนาดนั้น อาจจะพอๆกับเบนเน็ตเลยอะ งงเหมือนกัน เสียดายมากเลยไม่ไม่มีตัวถือ Skyward Harp ดีๆเลยอะซาระ ซี ศูนย์ นี่ผมไม่แนะนำให้ปั้นอย่างแรงอะยิงไอดีแบบ ทรัพยากรจำกัดแบบเนี้ยนะ เออเบนเน็ตก็ เฮ้ยแต่เบนเน็ต ซี สอง เอามาใช้ได้นะผมหมายถึงแบบอัพเวลเพิ่มเนี่ยแล้วเอามาเป็นตีหลักวิ่งเล่นได้นะครับเออ อ่ะโอเคพอเห็นภาพ ไอ ดี นี้แหละ เป็น ไอ ดี ที่ไม่ง่ายเลยแล้วก็อาวุธห้าดาวเนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยนะ อืม
飽和せ。
อ่ะ จัดตี้ยังไงดี ถ้าตรงนี้เป็นไรเดนใช่ไหมยูล่าโรซาเลียไรเดน อีกตัวหนึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแบบอารมณ์แบบเน็ตนะผมคิดว่านะก็ไม่ต้องมีโล่ อาจจะเป็นเบนเน็ตไปเลยอะไรเงี้ย
すごいな。
ไม่ไม่ต้องโนเอลหรอกหรือหรือถ้าอยากได้โล่ก็โอ้แต่ดีโอนาก็ไม่มีโหตัวน้อยจริงวะ อ่าโนเอลก่อนก็ได้แต่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างไรเดนกับดีโอนาไอดีนี้จะได้ตัวไหนก่อนกันเพราะไรเดนก็อีกนานอ่ะ เอาจริงดูจากดูจากตัวละครปัจจุบันนะเอางี้เอางี้ผมเน้นปัจจุบันแล้วกันในการจัดทีมนะ ยูล่าเนี่ยก็ถือว่ายังเล่นลำบากมากเพราะยูล่าเนี่ยไม่มีตัวสายฟ้า combo ด้วยเลยยูล่าเนี่ยไม่มีฟิชเชลไม่มีเป่ยโถไม่มีไรเดนเลยในปัจจุบันถูกไหม เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่แนะนำให้เล่นยูล่าเท่าไหร่นะมันมันจะเบาลงไปเยอะเลยนะถ้าเกิดไม่ไม่ใช้ Superconduct อะตัวน้ำแข็งเนี่ยมีแค่สองตัวด้วยซ้ำนะเพราะดีโอน่าก็ไม่มีนะถ้าเกิดว่าตี้ยูล่าเนี่ยมันไม่เต็มเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ปล่อยวางยูล่าแล้วก็ อาจจะต้องปล่อยวางเหยินเฟยด้วย เพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกมันจะไปทับลายกับหนิงกวงนะครับ แล้วหนิงกวงเนี่ย patch หน้าเนี่ยถ้าอยากได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แล้วเหยินเฟยเนี่ยก็ยังทับลายกับฮูเต๋าด้วย เพราะมันเป็นตัว damage ไฟเหมือนกัน แต่ว่าฮูเต๋าเนี่ยอาวุธไม่ดีอีก โอ้โห my god เอออ่างั้นเหยินเฟย
今回はお前の名で先約を入れておいたぞ。
เหยินเฟยซิงชิว
完全懲悪。
ซูโครส
仁義を通すよ。
実験、絶対に成功させる。
ผมว่าเบนเน็ต xiangling ดีสุดอะผมว่าจริงตี้เนี่ย เดี๋ยวนะ xiangling
槍に磨きをかけるよ。
xiangling โรซาเลีย เบนเน็ต
すごいな。
ซิงชิว
我が技巧者の傑物にも恥じない。
ผมว่าจริงนะ ผมคิดว่าแรงที่สุดในไอดีเนี่ยคือตี้นี้ <laughs> อาจจะเป็นตี้นี้ ตี้แบบกุระเหยละลายปุบปับปุบปับกด ulti ทุกตัวอะไรเงี้ย อันเนี้ยผมว่าเล่นได้ หรือถ้าถ้าจะเน้นเป็นตี้แบบ แต่ผมว่า xiangling น่าจะแรงกว่าโรซาเลียนะหรือจะต้องเปลี่ยนหอกกัน เดี๋ยวนะนี่เป็นซูโคสก็ได้ไม่ต้องโรซาเลียก็ได้อะ
力になれるように。
อันเนี้ยเนี่ยเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิก national ไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ โมนาเนี่ยน่าจะเอามาเล่นคู่กับใครได้ไหมแต่โมนาก็ยังดูคู่กับใครไม่ไม่ได้ขนาดนั้นคือโมนา xiangling ก็ไม่ได้แบบ โมนามันแป๊บเดียวไงที่มันเพิ่ม damage อะซิงชิวยังยังอาจจะเหมาะกว่าซะอีกอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นตี้หนิงกวงเนี่ยก็จะเป็นอ่าผมสมมุตินะ ก็จะเป็นหนิงกวงโกโร่
準備は整った。
แล้วก็อาจจะเป็นเบนเน็ตเหมือนกัน เอ่อ
すごいな。
เป็นโนเอล
はい、お望みのままに。
อ่ะ จินจินตนาการว่าแอมเบอร์คือหนิงกวงนะถ้าถ้าแผ่นหน้าได้หนิงกวงมาเนี่ยตี้เนี่ยผมว่าก็จะพอเล่นได้ก็คือโนเอลก็เอามาให้มันครบสามหินแล้วก็เปิดโล่หนิงกวงก็ยืนยิงสลับกับโนเอลแล้วแต่เอาโนเอลเป็นตัวหลักก็ได้แล้วโนเอล
伝説騎士上。
burst หมดก็เอาหนิงกวงมามาปล่อยหินอะไรเงี้ย ตี้นี้ก็ก็โอเคนะก็ไม่ได้แย่นะ เออส่วนถ้าอยากเล่นฮูเต๋าเนี่ยก็ ฮูเต๋าซิงชิวซูโครส
力になれるように。
แล้วก็อาจจะเป็นเบนเน็ตนะหรือโทมะแต่ผมผมไม่แนะนำให้ปั้นโทมะมันมันเปลืองทรัพยากรเปลืองทรัพยากรเกินไปใน ไอ ดี แบบเนี้ยนะผมว่าก็เบนเน็ตไปเลยจะได้ใช้ตัวเดียวกันซ้ำๆไปหน่อยนะก็ประมาณนี้นะถ้าถ้าอยากเล่นฮูเต๋านะ
すごいな。
อืม แล้วก็ตี้โรซาเลียแบบ reverse คือตี้โรซาเลีย combo reverse melt ที่มันเอา xiangling แปะไฟแล้วเน้น damage ไปที่โรซาเลีย ก็เล่นได้เหมือนกันแต่มันก็ ก็จะไม่ได้ต่างอะไรมากกับกับตี้ฟิลเนี่ยนะก็คือ feel แบบ national หน่อยคือจริงมันก็อาจจะแค่เปลี่ยนซิงชิวเป็นโรซาเลียอะไรเงี้ย ก็เล่นได้แล้ว
また新しい仕事？
ก็ ประมาณนี้ ไอ ดี นี้ก็ยังถือว่า ผมยังไม่อยากให้กระจายกระจายไปปั้นสองตีผมอยากให้ปั้นแบบหนึ่งตีให้ full ไปเลยหรือปั้นตัวที่มันใช้ได้ในหลายๆตี้พร้อมกันก่อนอะไรเงี้ยนะครับแบบ xiangling แบบเบนเน็ตอะไรเงี้ยเบนเน็ตนี่ไม่ต้องปั้นอะไรเยอะเบนเน็ตแค่เพิ่มเวลหน่อยสักหกสิบ เจ็ดสิบใช้ได้แล้ว xiangling เนี่ยก็จะไปอัพ artifact ให้บวกยี่สิบนะครับหรือ เอา artifact ตัวอื่นมายืมก่อนแบบ ของฮูเต๋า จริงๆอ่ะถ้าถ้าไม่อยากปั้นถ้า เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าจะเอาเซต emblem นี้ไปให้คนอื่นอ่ะก็โอน artifact ฮูเต๋ามาให้ xiangling ก็ได้แต่มันดูเยอะเนอะ ดูลำบากเนอะ เอาจริง xiangling ก็ โอเคแล้วแหละแค่บวก artifact หน่อยผมว่า xiangling นั่นแหละแบกที่สุดใน ไอ ดี ก็ประมาณนี้นะสำหรับรีวิวในสภาพปัจจุบันของ ไอ ดี นี้นะ ก็ยังดูขาดตกอะไรไปพอสมควรซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหานะก็ในเดี๋ยวตู้หน้าเนี่ยยิ่ง patch หน้าเนี่ยมันมี choice ให้เลือกเยอะด้วยนะว่าจะเปิดตัวไหนดีนะอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยผมก็ถ้าถ้าถามว่าเปิดตัวไหนเนี่ยในอนาคตดีนะ ตัวที่ผมเชียร์มากๆก็คือจงหลีเพราะว่าจงหลีเนี่ย จงหลีเนี่ยก็คือจะเปิดโล่ให้ตีหินได้เอามาเล่นคู่ฮูเต่าก็ได้เล่นคู่กับหนิงกวงก็ได้ ได้ใช้แน่ๆนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งใน patch หน้าที่น่าเปิดคือการยูเพราะว่ามันมีธนู Skyward Harp อยู่แล้ว
あれは何？
โยนให้กันยูได้เลยก็จะเป็นตัวตัวน้ำแข็ง
消えた。
ที่ ที่เล่นคู่กับโมนาได้ หรือหรือไม่ไม่เอากันยูก็ได้หรือเอาเป็นตัวแบบฟิชเชลก็ได้ ไม่งั้นตัวห้าดาวที่มีอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ใช้อะเนอะ ก็นั่นแหละก็ผมเชียร์จงหลีนะ ผมเชียร์การยูใช่ไหมแล้วก็ฟิชเชลนะถ้าฟิชเชลเนี่ยมันก็จะทำให้ยูล่าเล่นได้นะ แต่อาวุธก็ไม่ได้ดีอยู่ดีผมว่าผมว่าเราดองก็ได้นะ โอ้แต่เจ้าของไอดีเขาอวยยูล่าวะ ถ้าอวยยูล่าก็ต้องฟิชเชลอะฟิชเชล ฟิชเชลจงหลี นั่นแหละคือคือ คือส่วนประกอบที่สำคัญนะของ ไอ ดี นี้นะแล้วก็คาซึฮะถ้าได้คาซึฮะมาก็ เอามาเล่นคู่กับฮูเต่าแล้วก็เอาจงหลีให้คนอื่นไป ให้ยูล่าไป เป็นยูล่าโรซาเลียจงหลี ฟิชเชล ได้ไหมวะยูล่าจงเลีย ยูล่าโรซาเลียจงหลีฟิชเชลเออได้ประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ชั้นสิบเอ็ดยากมากทำไงดีครับดูจากตัวละครแล้วเนี่ยผมคิดว่าเคลียร์ชั้นสิบเอ็ดเนี่ยไม่ง่ายนะไม่ง่ายเลยนะดูจากเลเวลและ artifact เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องซีเรียสกับชั้นสิบเอ็ดก็ได้นะแต่เทคนิคหนึ่งของชั้นไอ้ที่มันเป็นการเสาอะคือเอาซูโคสใส่ไปด้วยเพราะว่ามันต้องมีอะไรที่มันหยุดมอนหน่อยอะ ตี้ที่เป็นตี้ลมหรือตี้แบบ freeze ในวงกว้างๆอะจะทำให้ชั้นสิบเอ็ดชั้นนั้นอะเล่นง่ายขึ้นนะ อย่างโมนาที่แบบล่อมอนได้อะไรเงี้ย ก็จะก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งแบบพวกลม อย่างผมเองผมใช้เวนติตลอดเลยไอไอห้องนั้นอะ แล้วก็ตัวที่คิดว่าต้องปั้นหรือเปิดมาเพิ่มเนี่ยพูดไปแล้วนะครับก็ ถ้าเป็นสี่ดาวก็ฟิชเชล ถ้าเป็นห้าดาวก็จงหลีนะหลักๆเลย artifact ตัวที่บวกยี่สิบเต็มแล้วต้องเปลี่ยนอะไรไหม
ちょっと見て。
ก็น่าจะคอมเมนต์ไปแล้วนะ ผมคิดว่าผมคอมเมนต์ไปแล้วในเรื่องของ artifact อย่างฮูเต๋าเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแค่อาวุธนะ แล้วก็ยูล่าเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเช่นกันนะ เปลี่ยนแค่อาวุธเหมือนกันนะ ส่วนตัวผมไม่คิดว่าเขาเรียกอะไร ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะเพราะกว่าจะบวกยี่สิบได้นี่โอ้โหหนักหนาเอาการนะกว่าจะยัด artifact ไปอะนะ คิดว่าเป็นต้องเป็นไปเปิดตู้อาวุธหา item สีบางอันหรือเปล่า ไอ้นี้เนี่ยในในอนาคตเป็นไปได้นะที่อาจจะต้องไปเปิดตู้อาวุธบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ก็ไม่นะ เพราะรู้สึกว่ายังขาดตัวละครอยู่แบบพอสมควรเหมือนกันดิโอน่าอย่างเงี้ยดิโอน่าตัวสำคัญเลยยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปเน้นตัวละครก่อนดีกว่านะถ้าเกิดไม่ได้วางแผนจะเติมเพิ่มนะครับ เน้นตัวละครก่อนดีกว่าอุ้ยเพชรเยอะดีนะเพชรเยอะดี แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำทีมให้หยันเฟยยังไงดีเลย เอาไปอยู่กับเต้าหู้
外の空気は。
คืออย่างที่บอกอะหยันเฟยอะก็คงต้องเล่นสลับกับหนิงกวงแหละ แต่ถ้าจะเอาทีมที่เทพที่สุดของหยันเฟยในไอดีนี้เนี่ยก็คือ
外金はまた別料金だ。
หยันเฟยซิงชิว
実験、
ซูโครสแล้วก็เบนเน็ต
絶対に成功させる。
อ่ะอันนี้อันนี้คือทีมแบบ
すごいな。
ทีมที่เก่งมากของหยันเฟยนะก็คือมันจะแรงมากนะทีมเนี่ยแต่แค่ว่ามันจะไม่มีโล่อาจอาจจะเล่นยากเพราะว่าหยันเฟยมันเป็นตัวสื่อเวทใช่ไหมแต่อย่างน้อยเนี่ยคิดว่าน่าจะยืนยิงในวงเบนเน็ตได้แล้วก็ยกหลบชาร์จยิงยกหลบชาร์จยิงอะไรเงี้ยพอได้อยู่นะอาจจะเปลือง stamina หน่อย ตีนี้สังเกตว่ามันจะมันจะทับสล็อตกับฮูเต่านะอันนี้เป็นเหตุผลว่าเอาจริงไม่ได้แนะนำให้ปั้นเยอะแต่อย่างน้อยเนี่ยก็คิดซะว่าคิดซะว่าไหนๆเขาเรียกอะไรหยันเฟยกับหนิงกวงมันใช้อาวุธเดียวกันก็อัพมาแล้วสลับกันใช้ก็ได้แล้วโซล่าเพิร์ลอัพเต็มได้เลยนะประมาณนี้โอเคครบถ้วนครบถ้วนครบถ้วนก็จบไปแล้วอย่างเป็นทางการนะสำหรับการรีวิวดีของคุณออมเขตนะครับโอเคก็นี่แหละก็ผมชอบนะเวลาเจ้าของไอดีเนี่ยพิมพ์มาละเอียดละเอียดนะครับจะได้แบบรีวิวให้แบบตรงตรงจุดนะแล้วก็ใครที่อยากได้รีวิวไอดีเนี่ยก็บอกท้ายคลิปหน่อยละกันตอนนี้เนี่ยก็มีสองช่องทางคือกิจกรรมใน Facebook กับเออสมาชิกช่องนะครับประมาณนั้นนะแน่นอนว่าสมาชิกช่องเนี่ยก็เหมือนรัดคิวนะ <laughs> เป็นแบบเออสนับสนุนช่องแล้วก็รีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันทั้งเจ้าของไอดีแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เช่นเคยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย